สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มบ้านโคกผม
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์สุนา ชั้นม.6/4 เลขที่4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิรวัฒน์ไปสันเทียเลขที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายรพิพัฒน์พรหมโสภาเลขที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรภพละมณี เลขที่ 27 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ
สวัสดีครับผมนายปนุพงศ์วรชาติชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่12ครับ
สวัสดีครับผมนายวงศกรแสงสันเทียครับเลขที่ 28อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนากรทองไผ่อเลขที่ 11 ม.6/4ครับ
สวัสดีครับผมนายนรุตหมอประคำชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 22ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเพียรกลมกล่อมเลขที่ 16ครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายมนัสคำลัง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 32ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนวัฒน์บางล้อมกลาง เลขที่ 14ครับ
ครับ ประวัติส่วนตัวของตาชื่ออายุอะไรครับ
ชื่อนายณัฐพงศ์คำพุทธอายุ 76 ปี
นี่ตาทำอาชีพอะไรครับ
อันนี้ก็อยู่บ้านทำงาน
แล้วตาเคยอยู่วงดนตรี เป็นวงไหนมาอยู่ครับ
ไปเรื่อยๆเขาถ้าวงโอกาสเขาให้ไปช่วยกับไป
งานวงไหนครับ
วงของโรงเรียนนนไทย กับวงของบ้าน วัดตอนเช้า
แล้วประวัติวงดนตรีที่ตาอยู่ ในปัจจุบันเนี่ย
ที่บางคนนี่ก็ มันเป็นการ <coughs> สืบทอดกันวงเดิมแท้ๆเขาเรียกวงบางกอกลง ทางเดิมก็ก่อตั้งมาก็ตั้งแต่ ตายังไม่เกิดมั้งตาเกิดก็เห็นเนี่ย ก็เห็นนั่นนาอยู่กับบ้านพ่อ
แล้วใครเป็นหัวหน้าวง
หัวหน้าวงก่อตั้ง ตาพุทธปานจันเทียซึ่งเป็นตาของหัวหน้าวงทุกวันเนี่ยเป็นตาของ คุณโจหรือในคมสันนิกร
แล้วการรับงานนี่ใครเป็นคนรับครับ
รับงานก็หัวหน้าวงโจ ก็มี ทั้งเครื่องพิพาทและก็ทั้งมโหรี
นี่คือลุงโจหมอลำก็เลยกันเนี่ย แล้วตาเล่นตำแหน่งอะไรครับของดนตรีนะครับ
ก็ นอกจากระนาดเอกก็เล่นทุกอย่างแต่ว่ามันก็ บางถ้าคน ตำแหน่งเขาว่างก็ แต่ดูว่าที่เล่นก็เล่นทุก
ตารับงานช่วงเดือนไหน งานนะครับในหน้าของการรับงาน
<coughs> ถ้าช่วงนี้ก็มีเฉพาะประเภทของงานศพเนี่ยว่ามันมีงานศพงานอะไรกัน งานศพงานทำบุญ 100 วันอะไรงานทำบุญกระดูกนะครับ
แล้วทำไมเป็นเพราะงานศพ
ถ้าช่วงบ้านเราก็ช่วงออกพรรษาก็งานเทศน์มหาชาติจะเป็นงานตรงนี้
แล้วงานหนึ่งนี่ รายได้ของงานนี่เท่าไหร่ครับ
งานหนึ่งก็ถัวเฉลี่ยแบ่งกันแล้วก็ประมาณ คนคนหนึ่งกับตีถ้าพอประงานรายวันเขาแหละพอจ้างรายวัน ประมาณสักคนละ300เนี่ย
แล้วสมาชิก
ต่อวัน
ครับแล้วสมาชิกในวงนี่มีทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณ10 กว่าคน 10 12 คนที่เรามาต่อ ไปก็ประมาณสัก8 คน 9 คน
ครับ ไปครับขอบคุณครับ
ครับ